ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน วงรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวนุรัตน์ วรกฎ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านฝาง ส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง บริหารสถานศึกษาเต็มเวลา สอง สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน สอง ชั่วโมง สาม เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ห้า จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวม เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการสำรวจและรวบรวมข้อมูลบริบทของชุมชน เพื่อนำมาวิเคราะห์และวางแผนเพื่อจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกับกำหนดวิสัยทัศน์มุ่งมั่นจัดการศึกษาเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตทุกช่วงวัยอย่างมีคุณภาพทั่วถึงและเป็นธรรม ผลการปฏิบัติและผลลัพธ์การดำเนินการตามข้อตกลง ผลเชิงปริมาณ ผู้เรียนผู้รับบริการได้รับการศึกษาตามเป้าหมายแผนงานโครงการที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่ สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และชี้แจงให้ครูปฏิบัติงานตามแผนด้วยความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่นโครงการค่ายยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านการจัดการการศึกษาต่อเนื่องได้กำหนดเป้าหมายผู้เรียนจำนวน ห้าร้อย คนดำเนินการได้ ห้าร้อย คนประกอบไปด้วย การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพดำเนินการได้ สี่ร้อยสอง คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตดำเนินการได้ สามสิบแปด คน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ดำเนินการได้ สามสิบ คน การจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการได้ สามสิบ คน ด้านการศึกษาตามอัธยาศัย จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชนห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เป้าหมายผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน ดำเนินการได้ สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด คน ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหารโดยคำนึงถึงความคุ้มค่า และดำเนินการตามแผนงานโครงการที่กำหนดไว้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ มีการกำกับติดตามประเมินผลการจัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการ ผลการปฏิบัติและผลลัพธ์การดำเนินการตามข้อตกลง ครูมีความรู้ความสามารถมีทักษะในการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และครูมีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียนเพื่อการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ด้านที่ สี่ การบริหารชุมชนและเครือข่าย พัฒนาสร้างเครือข่าย โดยการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายชุมชน เพื่อจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพและการจัดการการศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อร่วมกันระดมความคิด ทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาอาชีพร่วมกับภาคีเครือข่ายระหว่างผู้ผลิต สถานประกอบการ เพื่อประสานความร่วมมือระดมทรัพยากรให้บริการชุมชน พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทการจัดการการศึกษาอาชีพอำเภอบ้านฝาง โดยการพัฒนาหลักสูตรยกระดับต่อยอด ด้านพัฒนาผลงานมาตรฐานการบริหารจัดการหนี้สิน เพื่อเข้าถึงแหล่งเงินทุนและการตลาดออนไลน์และสร้างเครือข่าย การการส่งต่อทางอาชีพสอดคล้องกับนโยบายสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถมีทักษะและสมรรถนะทางการบริหารสูงขึ้น พัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถทักษะ ในการจัดการเรียนรู้เชิงรุกร่วมกับชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เข้าร่วมประชุมและเป็นวิทยากรโครงการต่างๆ เช่น เข้าร่วมประชุมจัดทำหลักสูตรฝึกอบรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ตามนโยบายของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ โรงแรมไมด้า ดอนเมือง แอร์พอร์ต กรุงเทพมหานคร เป็นวิทยากรโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนส่งเสริมการเรียนรู้ และแผนพัฒนาการศึกษาสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง ณ โรงแรมลำปางเวียงทอง ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนารูปแบบการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน สถานศึกษามีชุมชนต้นแบบแห่งการเรียนรู้ตำบลละหนึ่งชุมชน คัดเลือกชุมชนต้นแบบเพื่อเป็นพื้นที่ดำเนินการ เจ็ด ตำบลตำบลละหนึ่งชุมชน จัดเวทีชุมชนเพื่อวิเคราะห์พื้นที่ และสำรวจความต้องการ จัดทำแผนชุมชน ชุมชนต้นแบบจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง ผลการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ผู้เรียนประชาชนได้รับการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาตามบริบท และความต้องการเกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ครูมีความรู้ความเข้าใจและทักษะในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตในชุมชนอย่างมีคุณภาพ สถานศึกษามีรูปแบบหรือแนวทางการขับเคลื่อนผ่านกิจการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยชุมชนเป็นฐานที่นำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป ขอจบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ